นี่ครับ ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำนะครับ แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับโอ้ร้านนี้นะฮะน่ากินมากนะครับ โอ้อันนี้อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
อบรวมมิตรครับพี่
อันนี้อบรวมมิตรนะฮะโอ้ยอบรวมมิตรนะครับ มันจะร้อนๆนิดนึงนะฮะ มันจะร้อนๆนิดนึงนะครับ นี่ฮะต้มยำน้ำข้นนะครับแปดสิบบาท กุ้งอบวุ้นเส้นแปดสิบบาทนะครับนี่จะเป็นเครื่องของเขานะครับ นี่ขายกันสองคนนะฮะ สองคนพ่อลูกเหรอ สอง
ลุงกับหลานครับ
อ๋อหลานสองคนหลานนะหลานนะฮะนี่ครับ ใส่กุ้งเข้าไปนะครับ เอ๊ะมีเสียงอะไรมาส่งทุทุนข้างนี้นะฮะ นี่ครับโอ้นี่ต้มยำกุ้งนะ ต้มยำกุ้งจ้า นี่ครับ น่ากินมากเลย ภาษาอังกฤษว่าไงนะต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเหมือนกัน ต้มยำกุ้งนะฮะ ไทยแลนด์ต้มยำกุ้งนะครับ
Spicy soup
ต้มยำกุ้ง spicy soup in Bangkok Thailand เฮ้ยมีบัตรคิวด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อมีบัตรคิวด้วยร้านนี้ต้องขายดีแน่เลยเนี่ยบัตรคิวเนี่ย อ๋อรับคนละครึ่งด้วยนะครับ แปดสิบบาทนะครับ นี่เดือดแล้วเดือดแล้วอ๋อเดือดแล้วต้องเอาน้ำออกนิดนึง นี่ครับ น้ำนี่มันออกจากไหนครับเนี่ย
ก็มาจากส่วนผสมทุกอย่างแล้วครับพี่
อ๋ออ๋อส่วนผสมมันจะออกมาเนาะแล้วก็จะเทออกไปให้มัน
ทั้งเครื่องปรุง
อืม ส่วนผสมคือจะเป็นน้ำซอสที่เขาใส่เข้าไปนะครับ
เป็นซอสสำเร็จครับ
ซอสสำเร็จเนาะ
ซอสสูตรสำเร็จของทางร้านครับ
ของทางร้านทำเองสูตรพิเศษนะฮะ นี่ครับใส่กุ้งเข้าไปนี่โอ้
อบรวมมิตรฮะ
อันนี้คือรวมมิตรรวมมิตรกี่บาทครับ
แปดสิบเท่ากันครับพี่
แปดสิบบาทเท่ากันเลย
คือสตาร์ทที่แปดสิบอย่างเดียวเลยพี่
สตาร์ทที่แปดสิบบาทนะ ทุกเมนูแปดสิบบาทนะครับ
อันนี้ต้มต้มยำร้อยหนึ่งครับ
อ๋อถ้าต้มยำหนึ่งหนึ่งร้อยต้มยำรวมมิตรหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้คือราคานะครับแปดสิบบาท นี่ครับ นี่ดูสูตรเขาซะก่อนนี่สูตรนมข้นนะครับ อืมเรียบร้อย นี่ใส่ขิงด้วยนะ นี่ดูสูตรซะก่อนดูสูตรซะก่อนนี่ ไง โอ้แสดงว่าคนสั่งเยอะมากแล้วครับเนี่ย โอ้โห
พี่ดูเครื่องไงดูเครื่อง
สาม สามกระทะสี่กระทะนะฮะ เฮ้ยเขาไม่เรียกกระทะเดี๋ยวเขาเรียกเอ่อ
หม้อครับ
หม้อใช่ไหม <laughs> สามหม้อสี่หม้อนะครับนี่ครับโอ้ยคนทำหล่อมาไม่ไปเรียนนะครับเนี่ย
เอามา
ฮะ
ช่วงนี้หยุดพี่ช่วงนี้หยุดครับ
อ๋อช่วงนี้หยุดนะนี่ครับ อ่า เอฟ ซี ที่เป็นสาวๆนะมามากินได้นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ <laughs> ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
นัดครับพี่
น้องนัทนะอ๋อน้องนัทนะฮะ เอฟ ซี เยอะไหม เอฟ ซี ที่โรงเรียน
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะอ๋อนี่ขนาดเห็นแต่ลูกตายังหล่อขนาดนี้นะ นี่ครับ
อันนี้อันนี้ช่องทางไหนครับพี่
YouTube ครับ YouTube
YouTube เหรอพี่
YouTube จ้า subscribe ใบมะกรูดด้วยกดไลค์กดแชร์กด
พี่ช่องอะไรนะครับ
SunitJo Travel ครับ YouTube อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ตอนตอนถ่ายเสร็จ
อ๋อครับพี่
นี่ครับ นี่ แหมร้านนี้นานๆได้ถ่ายนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะร้านแบบนี้นะครับผมเห็น มันน่าสนใจมากนะครับ น่ากินมากนี่สี่เตานะ สี่เตาเลยสี่เตาเลยนะครับ นี่ อันนี้คือราดราดอะไรเอ่ย
เหล้าจีน เหล้าจีนครับ
กลิ่นนะ
เอากลิ่นครับพี่
อ๋อเอากลิ่นมันอ๋อนี่ อันนี้ถ้าเกิดได้อ๋อนี่จะไม่ได้ใช่ไหมได้แล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ๋อนั่นคือเสร็จแล้วนะครับจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวให้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเมนู
อบรวมมิตรครับ
อบวุ้นเส้นรวมมิตรนะครับโอ้โหร้อนๆเลยดูควันซะก่อน อย่ากินตอนนี้ไม่ได้นะครับต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ดูซะก่อนนี่โอ้โห อืม นี่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ พอเสร็จแล้วก็ทำต่อเลยนะครับแบบนี้นะ อันนี้ทำไมลูกค้าสั่งทางไหนทางแกร็บเหรอครับ
ครับ
ลูกค้าสั่งทางไหนครับเนี่ย
เอ่อมาสั่งหน้าร้านนี่เลยครับ
อ๋อหน้าหน้าร้านใช่ไหมอ๋อ
ทาง Grab ก็กะว่าจะสมัครอยู่เหมือนกันครับพี่
อ๋อเดี๋ยวอีกหน่อยจะมี Grab นะอ่าอีกหน่อยจะมี Grab นะฮะ แต่ตอนนี้ใครอยากกินก็มาที่หน้าร้านได้เลยครับ ตลาดวัดประดูนะครับ นี่ฮะ ตลาดวัดประดูพุทธมณฑลสายหนึ่งตลิ่งชันนะครับ อันนี้แบบแบบไม่หวงสูตรนะ แต่น้ำซุปไม่รู้นะ น้ำซุปเขาอาจจะทำของเขาเองนะฮะ <laughs> อันนี้ใส่อะไรบ้างก็มีประมาณนี้เครื่องเคียงนะฮะ ร้านนี้สะอาดสะอาดนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ โอ้ นี่มาดูการปรุงนะฮะ ว่าใส่อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เตานะฮะ อ๋อ นั่นคือต้มยำนะฮะ ส่งหน้าร้านนะ ร้านเล็กๆนี้อยู่กันสามคนนะครับ
อ๋อมีบัตรคิวเยอะขนาดนี้เหรอ
ได้เลยครับ สั่งได้เลยครับ
ครับพี่รับอะไรดีครับ
เอาอะไรเอ่ย มีต้มยำ มีวุ้นเส้นครับ มีรวมมิตร มีกุ้งครับ อันนี้รวมมิตร อันนี้กุ้ง กุ้ง กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งนะครับ คนนี้ครับ
ขอบคุณครับพี่
กุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้เดี๋ยวรอ
อันนี้ยี่สิบ
รอ รอเปิดแก๊สนะฮะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวมาเอาเหรอคะหรือได้เลย
ก็ ไม่นานครับ
พี่รอรอรอได้เลยฮะรอ
นานไหม ไม่นานไม่นาน ไม่นาน
คือจะไปไหนเนี่ยก็เดินไป ก็เดี๋ยวเดินไปไม่ได้รีบเลย ก็รอเลย เท่าไหร่อะคะ
แปดสิบบาทจ้า จ่ายตังค์ไว้เลยได้นะครับ
จ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวก็มาเอาได้ใช่ไหม
ได้ครับ เดี๋ยววางไว้ให้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวมาเอาแล้วกันเนาะ
อันนี้เป็นชุดที่เขา standby ไว้นะฮะ แต่ว่าเขาไม่ได้อบไว้รอนะครับ คือจะทำใหม่ๆเลยนะ นะครับ ถ้าใครสั่งปุ๊บเขาจะเปิดแก๊สนะครับ แล้วก็จะปรุงใหม่เหมือนแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ สดสดร้อนๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เอ๊ะชื่อร้านอะไรครับเนี่ย มีชื่อร้านไหม
ร้านคุณนัทกุ้งอบครับ
ฮะ
คุณนัทกุ้งอบครับ
ครูนัทเป็นครูเหรอ
ไม่ฮะคุณนัทฮะ
คุณคุณ คุณนัท เออ คุณนัทนะฮะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ คุณนัทนะฮะ ขายมาหลายมาหลายเป็นสิบปีแล้วนะเฉพาะอยู่นี่ก็ปีกว่าแล้วนะครับ นี่ครับสูตรของเขานี่ผมว่าน่าจะสุดยอดเลยนะ นี่ครับ แซ่บๆนะฮะ กุ้งอบวุ้นเส้นแปดสิบบาทอ๋อต้องให้หมูสามชั้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เขาจะมีหมูให้ด้วยนะฮะ นี่นี่มีปลาด้วยปลาอะไรนี่เมนูอะไรเนี่ย
รวมมิตรครับ
อันนี้เมนูรวมมิตรใช่ไหม
รวมมิตรก็ได้ต้มยำปลาก็ได้ครับ
อ๋อต้มยำปลารวมมิตรต้มยำรวมก็ได้อบวุ้นเส้นก็ได้นะมีปลา
ต้มยำรวมก็ได้ ครับ
มีหอยมีหมูสามชั้นมีปลาหมึก มีกุ้งนะนี่ครับเป็นของทางร้านนะฮะ นี่เสร็จแล้วก็จะรินน้ำซุปออก อ่ารินน้ำซุปออกนะฮะ แล้วก็ burn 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 ทำให้มันแบบอบให้แห้งนะฮะสุกเลยนะ อยู่หน้าเตาก็ร้อนนิดนึงนะครับนี่ฮะ โอ้นี่รอบนี้ก็น่าจะได้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้วนี่เอากุ้งมาโชว์หน่อยนี่จับกุ้งขึ้นมาโชว์นะครับ นี่ครับ ใกล้สุกแล้วนะครับใกล้สุกแล้ว นี่ burn เอากลิ่นนะฮะ burn เอากลิ่น โอ้โหร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน นี่นี่น่าจะได้แล้ว
พี่สวัสดีครับ
น่าจะ น่าจะได้แล้วนะครับ
พี่เบอร์สิบเก้าใช่ไหมครับซอยยี่สิบยี่สิบ
ได้แล้วครับ
ครับพี่ครับ พี่ไหวไหมฮะเดี๋ยวให้คนช่วยกันยก เอาแบบทรงพีระมิดอย่าให้มันแบนๆนะลูก ลงให้มันให้มันพูนๆดูเป็นพูนดูแบบพีระมิด เป็นสามสามเหลี่ยม
เต็มกล่องพอดีเลยโอ้โห โอ้นี่บินนี่แค่วันนี้เหรอ โอ้ยบินเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วร้านนี้
ยังครับยังพี่ยังไม่ได้ยอดเลย
อ้าวจริงเหรอ <laughs> อ๋อยังไม่ได้ยอดเลยวันนี้
ยังไม่ได้เป้าเลยเป้าอยู่ที่ห้าสิบครับ
อ๋อ
จ๋าลูก เหมือนเดิมเนาะ
วันหนึ่งนี้ต้องได้กี่กี่ ขายได้กี่ชุดนะครับวันหนึ่งครับ
ต้องให้ได้ห้าสิบไปพี่
ห้าห้าสิบห้าสิบอ่า
สี่สิบห้าขึ้นนะพี่ต้องให้ได้สี่สิบห้าหม้อขึ้น
อ๋อสี่สี่สิบห้าสิบหม้อถึงก็ได้
ถึงจะได้ทุน
กำไรเนาะ ถึงจะได้ทุนคืนนะครับนี่ฮะ วันที่ขายดีที่สุดกี่ได้เยอะไหมครับ
หกสิบ หกสิบกว่าหม้อ
อ๋อ อ๋อเหรอหกสิบกว่าหม้อ
เพราะว่ามันเพิ่งจะขยับขึ้นครับพี่
อ๋อเหรอมันเพิ่งจะ
เพิ่งเพิ่งจะขยับลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วก็
อ๋อลูกค้าเพิ่งจะเริ่มรู้จักเนาะ
แล้วก็ลูกค้าเก่าเริ่มหมุนเวียนมาครับ
อ๋อนะครับยังไงก็
ถ้ามีเทศกาลมีอะไรก็ประมาณหกสิบขึ้น
อ๋อ ปกติเคยเปิดเป็นร้านเป็นอะไรไหมที่ของตัวเอง
อ่ายังฮะทำให้
ยัง ทำตามนัดเนาะ
ทำตามโรงแรมตามอะไร
เอาที่โรงแรมก็ทำเหรออ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนทำงานโรงแรมมา
ก็มี ก็นิดหน่อยครับพี่
อ๋อนี่ครับได้สูตรมาเลยมาเปิดของตัวเองนะ สุดยอดเลยนะครับยังไงมาอุดหนุนนะครับร้าน คุณนัทนะฮะคุณนัทกุ้งอบวุ้นเส้นนะตลาด เอ่อ วัดประดู่นะฮะ นี่ครับ ยอดเลย นี่รับบัตรคิวนะรับบัตรคิวกันนะฮะนี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ